มาเดินเล่นที่เมือง Lao Cai ครับ ไม่มีอะไรทำที่นี่ก็ไม่ค่อยมีอะไรเที่ยวแต่ว่าก็มาเดินเล่นครับ อาคารชุดพักอาศัยว้า สูงใหญ่ดีครับไปดูกันหน่อย นี่โรงแรมนี้มีคาสิโนด้วยครับ นี่คือทางขึ้น นี่ครับโรงแรมคาสิโนอยู่ตรงนี้ ดูคาสิโนของเขาครับไม่ใช่ว่าขึ้นไปได้ง่ายๆนะครับ นี่ อันนี้คงเป็นงานศพครับ งานศพครับนี่สะพานใหม่ครับ โอ้แม่เจ้า มาที่ชายแดนจีนครับ ที่ Lao Cai แต่ว่าตอนนี้ชายแดนปิดครับ ต้องรอ เดือนหน้าถึงจะเปิด นี่ครับเมืองชายแดนเงียบสนิทเหมือนหลายๆที่นะครับเนื่องจากว่าชายแดนปิดครับนี่ เลยเงียบๆครับ เดี๋ยวรอชายแดนเปิดก่อนอีกไม่นานครับ ฝั่งนู้นคือประเทศจีนครับ มีแม่น้ำเล็กๆนี่กั้นนะครับ ส่วนตรงนู้นเป็นแม่น้ำแดง กั้นคนละฝั่งกับจีนครับแต่พอแยกตรงนี้เนี่ยครับเป็นของเวียดนาม ปกติคงมีนักท่องเที่ยวมาเยอะเลยครับ แต่ว่าวันนี้เพิ่งเห็นกลุ่มนี้ เมื่อกี้มาทีนึงแล้วครับไม่มีใครเลย นี่ รถไฟมาแล้วครับนี่รถไฟขนสินค้า โอ้เยอะเลยครับ อ๋อนี่เป็น ทางรถไฟนั่นเองนะครับนี่ นี่ชื่อวัดเด่นเมานะครับ นี่ สวยดีไหมครับ มาชมวัดจีน หรือวัดสไตล์ เอเชียตะวันออกเนี่ยครับจีนกับเวียดนามคงจะ นับถือคล้ายๆกันในสมัยก่อนนะครับ แหล่งค้าส้มโอ้โหดูส้มเยอะแยะหมดเลยครับ นี่แหละครับตรงนี้เป็นชายแดนนี่เป็นโรงแรมนะครับ สร้างโดยทุนจีนแหงเลย นี่ฝั่งนี้เป็นของ เวียดนาม แม่น้ำแดง แต่ว่าที่นี่ เป็นฝั่งทั้งสองฝั่งนี่เป็นของเวียดนามนะครับ ต้องเลยไปตรงนู้นนะครับที่มีอาคารสูงๆนั่น ฝั่ง ตะวันออกถึงจะเป็นของจีนนะครับ นี่กำลังเดินอยู่ริมฝั่งแม่น้ำแดง ที่ Lao Cai เมืองชายแดนระหว่างเวียดนามกับจีนครับตอนนี้อยู่เวียดนาม ทางหนีไฟสวยดีครับ ที่ Lao Cai ปั๊มน้ำมันโอ้นานๆจะเจอทีครับ ชื่อปิโตรลิมิก ปิโตรลิเม็กซ์นี่ ไม่รู้ของปิโตรดัสวะนะครับ นี่โครงการ สำนักงานหรือคอนโดสักอย่างเนี่ยครับคืนทุนใน คืนทุน แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีโอ้แม่เจ้า นี่เป็นโครงการศูนย์การค้าครับ ข้างหน้าจะเป็น อาคารพาณิชย์ ส่วนข้างในก็จะเป็น ร้านรวงต่างๆนะครับ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับแต่เงียบครับ นี่ดูบันไดก็เท่ดีครับนี่ แปลกล้ำ นี่ครับโครงการนี้ครับนี่ ที่ Lao Cai ก็เหมือนมหานครทั่วโลกอะครับ สถานีรถไฟ แล้วก็สถานีรถบัส จะอยู่ด้วยกันนะครับ ใครมาที่นี่ก็ต่อรถบัสต่อไปได้เลยหรือแท็กซี่ก็จอดอยู่แถวนี้ ไม่ต้องไปไกลครับแต่บ้านเราชอบแยกส่วน สถานีรถไฟก็มีหลายอัน สถานีบขสก็มีหลายที่ นะสร้างความปวดเสียเวียนเกล้าให้กับ ผู้โดยสารนะครับ อันนี้เป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่บ้านเราควรจะมีการแก้ไขครับ